ปัญหาคือเราไม่ขอกับพระเจ้าแต่เราไปขอกับคนอื่น กับพระเจ้าเราไม่ถามเราไม่ขอเราขอกับลูกค้า นะช่วยซื้อหน่อยเถอะติดยอดเดือนนี้ <laughs> ไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยนะเราไปง้อกับคนที่จะเป็นเจ้านายสิ่งต่างๆมากมายคริสเตียนเราจะมีเจ้านายคนเดียวไหมครับมีเจ้านายหลายคนปวดหัวจะตายพี่น้อง ชีวิตผมนั้นเริ่มหายอาการปวดหัวมากขึ้นเมื่อรู้ว่าชีวิตมีเจ้านายคนเดียวมีพระเจ้าเป็นจอมเจ้านายเป็นบอสเป็นผู้ที่เราจะเดินตามพระองค์คนอื่นไม่เกี่ยวเลยคนอื่นคือมนุษย์ไม่ว่าคุณจะตำแหน่งไหนคุณคือมนุษย์ คุณจะต้องตายเหมือนกันยิ่งคุณไม่เชื่อพระเจ้ายิ่งไปใหญ่เลยนะครับไม่สามารถตามคุณได้เลยว่าคุณจะรวยเป็นร้อยล้านก็ตามเพราะชีวิตคุณ เรามาได้ไกลกว่าด้วยเพราะเรามารู้จักพระเจ้าแล้ว ปีนั้นจะมีอะไรมีค่ากว่าการถ้าเราอยู่ในประเทศบางประเทศและ connection เราเป็นกษัตริย์ที่ประเทศนั้น นักธุรกิจในท้องถิ่น หรือคนที่มีความสามารถมากมายไม่มีความน่าสนใจเลยถ้าเราสนิทกับกษัตริย์ของประเทศนั้นๆพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของโลกนี้ไหมครับการมาหาพระเจ้าจึงไม่ใช่การมาหาธุรกิจใหม่หรือการมาเปลี่ยนศาสนาใหม่แต่เป็นการมาหากษัตริย์มาหาพระผู้สร้างซึ่งมีคนทั่วโลกได้รู้จักพระองค์มาแล้วและประเทศที่รู้จักพระเจ้าก็มีความเจริญมากมายนั่นเองดังนั้นพระเจ้าจึงต้องการให้เรามาขอกับพระองค์และเมื่อมาขอพระเจ้าก็ไม่ได้ตำหนิในยากอบบทที่1ข้อ5บอกว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและไม่ได้ทรงตำหนิและผู้นั้นเป็นไงครับ จะรับสิ่งที่ทูลขอนะครับ เราจึงต้องทูลขอด้วยความเชื่อนะครับ และคาดหวังว่าพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของเรานะครับมีสิ่งสำคัญในความเชื่อนะครับก็คือเรียกว่า 2M 2M นะครับก็คือต้องขอให้ถูกคนและขอให้ถูกท่าที พี่น้องพูดกันขอให้ถูกคน และถูกท่าที ใช่ไหมครับเราไม่สามารถจะเลี้ยงลูก ให้ลูกเห็นแก่ตัวได้ เราต้องการเลี้ยงลูกให้ลูกมีน้ำใจถ้าที่เห็นแก่ตัวพระเจ้าจึงไม่ตอบคำอธิษฐานท่าน เราต้องเห็นแก่คนทั้งหมดใช่ไหมครับ ดังนั้นคำอธิษฐานของท่านเป็นคำอธิษฐานเห็นแค่ตัวท่านคนเดียวหรือเปล่า นะครับเช่นเราอธิษฐานว่าขอพระเจ้าให้ร้านเราขายดี เพื่อเราจะมีเงิน นี่คือเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ เราน่าจะต่ออีกหน่อยนึงว่าขอพระเจ้าให้เราขายดีเพื่อเราจะมีเงินเพื่อเราจะนำเงินนั้นไปใช้เป็นประโยชน์แก่คนอื่น อันนี้ได้เยอะกว่าอีกใช่ไหมฮะ ทำไมพระเจ้าให้ท่านได้แค่เดือนละ 25,000 เพราะท่านขอว่าขอพระเจ้าให้ข้าพงมีแล้วก็กินอยู่คนเดียว เพราะนั้น 15,000 ก็พอแล้วคนเดียว <laughs> ใช่ไหมหรือไม่เอ๊ะ 15,000 เยอะไปลูกจริงๆลูกเนี่ยใช้ 6,000 เอง <laughs> เพราะนั้นเอาไป 6,000 แล้วกันเดือนละ 6,000 ทำให้ตายรายได้แค่ 6,000 ใช่ไหมครับถ้าเราขอพระเจ้าขอเมตตาเนี่ยโอ้โหเห็นเครื่องเสียงดนตรีมากมายนะครับคริสตจักรก็จะต้องเปิด5ไร่กลางเชียงหงเยอะแยะพระเจ้าขอพระเจ้าให้ข้าผมเป็นเจ้าของธุรกิจสร้างคอนโดมิเนียมเพราะกำไรมันจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับการซื้อที่ดิน5ไร่กลางเชียงอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าอวยพรมามหาศาลแล้วกับคนที่มีท่าทีแบบนี้ นะครับดังนั้นพระเจ้าจึงต้องการให้เราขยายท่าทีเราไหมครับขยายสายตาเราเด็กนั้นมองได้ระยะสั้น เด็กเพิ่งเกิดใหม่ก็มองได้ระยะแค่2 ฟุตนะครับเมื่อคนโตขึ้นมาก็มองในระดับดูได้ทั้งบ้านว่าบ้านมีอะไรบ้างเมื่อโตอีกก็ดูได้ทั้งตำบลพระเจ้าจึงต้องการให้เราดูแลคนทั้งประเทศไหมครับดูแลโลกนี้ดูแลสังคมดูแลบ้านเมืองดูแลสิ่งต่างๆมากมายเราจึงต้องเติบโตขึ้นในทัศนคติของเราขอถูกคนและขอถูกท่าทีนะครับ right man and right motive นั่นเองการอธิษฐานจึงมีความสำคัญและเราต้องอธิษฐานด้วยความเชื่อและความคาดหวังด้วยความจริงจังไหมครับถ้าสิ่งนั้นสำคัญ ก็น่าจะเอามาอธิษฐาน ถ้าไม่สำคัญก็ไม่ต้องอธิษฐานนะครับดังนั้นการขอพระเจ้านำทางเราจึงต้องขอและรอคำตอบจากพระเจ้าหลายครั้งนะเราเห็นว่าเราขอแต่เราไม่ต้องการคำตอบเราแค่มาขอเฉยๆแต่เราไม่ต้องการคำตอบดังนั้นการอธิษฐานจึงต้องประกอบด้วย2ส่วนก็คือการอธิษฐานแล้วก็รอคำตอบด้วยนะครับพยายามหาคำตอบด้วยนั่นเองนะครับนั่นจึงสำคัญอย่างยิ่ง ดาวิดนั้นมีท่าทีในการอธิษฐานก่อนเริ่มงานใดๆเสมอพระเยซูคริสต์ทรงตื่นตอนเช้าและอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำตลอดเวลาแม้พระเยซูซึ่งมีความฉลาดล้ำเลิศพระองค์ยังอธิษฐานขอพระเจ้านำเรื่องการเลือกสาวกเลยครับ ใช่ไหมดังนั้นเราจึงต้องขอพระเจ้านำเรื่องการเลือกภรรยาด้วยไหมครับ <laughs> ขอพระเจ้านำเรื่องการเลือกสามีเลือกลูกค้านะครับเลือกที่ให้ลูกเรียนนะครับเลือกธุรกิจในการกระทำเลือกคนที่เราจะรู้จักเลือกการใช้เวลากับคน นะบางคนไม่มีคุณค่าทำให้เราเสียหายแล้วก็ต้องถอยออกมาอย่าไปยุ่งกับเขา เพราะคนเราจะเป็นเหมือนคนที่เราคบไม่อยากจะเป็นเหมือนใครก็อย่าไปคบเขาอยากจะเป็นเหมือนใครก็ให้คบเขานะครับดังนั้นจึงสำคัญอย่างยิ่งนั่นคือประการที่2ประการที่3เกือบสุดท้ายแล้วครับนอกเหนือจากการที่เราจะไม่ให้สับสนนั้นก็คือต้องประการที่3ก็คือเพื่อฟังคำตอบจากพระเจ้าเรียกว่า listen for God's response นะครับ รอฟังคำตอบจากพระเจ้าเป็นประการที่3นั่นเองนะครับการที่เราจะพ้นความสับสนได้ก็คือการพบกับคำตอบ เห็นไหมครับคำตอบมาจากไหนคำตอบก็จะมาจากพระเจ้าพระเจ้าสามารถจะตอบท่าน ในขณะนี้นะครับในห้องเราปัจจุบันนี้พี่น้องก็อาจจะไม่ทราบว่ามีคลื่นวิทยุเต็มไปหมดเลย ไม่เชื่อใครสักคนเอาวิทยุมาเปิดดู นะครับถ้าเราเปิดวิทยุในเวลานี้แล้วเราหมุนแต่ละคลื่นจะมีคลื่นเต็มไปหมดนะครับคลื่นอสมทคลื่น 107.5 นะครับคลื่น 107 Green City ของเรานะครับคลื่น 100 เมกะเฮิรตซ์มหาลัยเชียงใหม่คณะมนุษย์ ใช่ไหมคลื่นชุมชนเพียบไปหมดเลยเปิดเนี่ยโอ้โหแทบจะหาคลื่นลำบากมากแม้เรามองไม่เห็นมีคลื่นเต็มไปหมดไม่มีแค่คลื่นวิทยุนะครับยังมีคลื่น จากมือถือด้วยใช่ไหมครับมีคลื่นที่รับเสาอากาศ รับสัญญาณโทรทัศน์ด้วย ถ้าพี่น้องโทรทัศน์มาเปิดใช่ไหมฮะมันก็จะรับคลื่นช่องไหนบ้างนะ ช่อง3 ช่อง 3 5 7 9 ITV มีอยู่ป่ะ แต่ไม่เคยดูมานานแล้วใช่ไหมครับนะมีหลายช่องทีเดียวนะนั่นคือโลกนี้นะครับเต็มไปด้วยแหล่งข้อมูลที่ทำให้เรามีความสับสน การที่เราจะหาคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งต้องใช้สมาธิจริงๆบางครั้งนั้นเราไม่สามารถฟังเสียงพระเจ้าได้เพราะว่าเรามีเสียงคนอื่นเต็มไปหมดในหัวเรา นะครับเรามีเสียงของพ่อแม่เรา ซึ่งแนะนำเราด้วยความดีงามเรามีเสียงค่านิยมสังคม เรามีเสียงเรียกร้องว่าเราต้องจบด็อกเตอร์ ไม่จบด็อกเตอร์รู้น้อยเกินไปนะไม่ได้จบด็อกเตอร์ไม่ดีนะครับเรามีเสียงว่าเราต้องพักผ่อน อย่าไปทำงานเยอะเดี๋ยวจะเหนื่อยเดี๋ยวจะแก่เร็วนะแก่ เรามีเสียงว่าระวังนะคนนั้นจะด่าคนนั้นจะว่านะครับเรามีเสียงว่าระวังจะเชยนะ เรามีเสียงว่าเป้าหมายเราต้องเที่ยวรอบโลกฮาเลลูยาเที่ยวรอบโลกฮาเลลูยา นะเรามีเสียงว่าเราต้องรวยเราต้องรวย นะหน้าเริ่มขึ้นเลือดขึ้นหน้าแดงหน้าเลือดนะ นี่คือเสียงที่เข้ามาในใจเรา เรามีเสียงว่าจะสอบแล้วเรามีเสียงว่าต้องทำเป้าให้ได้ นะครับเรานั้นจึงเดินตามเสียงที่อยู่ในหัวเรา เดินตามเสียงที่สะสมข้อมูลมาในความคิดเราตลอดเวลาที่เราเกิดมาทั้งหมด ซึ่งบางเสียงก็เป็นเสียงแนะนำที่ผิด บางเสียงก็ถูกใช่ไหมครับบางเสียงก็ถูกแต่ไม่ถูกสำหรับเราตอนนี้ บางเสียงก็ผิดแต่ตอนนี้ใช้กับเราได้ เรานั้นจึงมีแนวโน้มในการเดินตามเสียงและวิธีคิดของเรา แต่เมื่อเรารู้จักพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าต้องการให้เราเคลียร์ใหม่หมด นะครับเคลียร์ระบบสถานีวิทยุ เหมือนในรถยนต์เนี่ยจะมีการตั้งค่าคลื่นใช่ไหมครับในรถยนต์เนี่ยจะมีเลข1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าพี่น้องตั้งคลื่นให้ตรงเนี่ยพี่น้องไม่ต้องไปหมุนหาวิทยุ รถผมก็จะมีการตั้งคลื่นเอาไว้ว่าช่องไหนที่เราชอบฟังบ้างเวลาเรานั่งรถยนต์1เป็นคลื่นอันนี้2เป็นคลื่นอันนี้3เป็นคลื่นอันนี้4เป็นคลื่นอันนี้เอาแล้วอยากฟังข่าวกดช่องนี้อยากฟังเรื่องนั้นกดช่องนี้ก็กดไป ทำให้เราสามารถจะได้เนื้อหาที่เราต้องการจริงๆไม่ต้องมาสับสนหมุนอยู่ว่าจะเอาอะไรบ้าง ใช่ไหมพระเจ้าจึงทรงโปรดบอกว่าแท้จริงการฟังเสียงพระเจ้านั้นมีความง่ายที่สุดแต่จะต้องเคลียร์คลื่นทั้งหมดออกก่อน แล้วมาเริ่มต้นฟังเสียงพระเจ้าดูนะครับนั้นการฟังเสียงพระเจ้าจะมีความสำคัญมาดูว่าทำไมเราไม่ได้ยินเสียงพระเจ้า เพื่อมาดูสาเหตุว่าเราจะได้ยินเสียงพระเจ้าได้อย่างไรมาดูว่าทำไมเราไม่ได้ยินนะครับประการที่หนึ่งก็คือ นะฮะ you turn it off นั่นก็คือคุณปิดเครื่องนะครับ เราไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าเพราะคุณปิดเครื่อง พี่น้องบอกคนนี้ครับเปิดเครื่องหรือยัง นะครับเราปิดเครื่อง รับของเรา ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงจากวิทยุเพราะเราปิดวิทยุอยู่ คลื่นมีไหมคลื่นมีแต่ไม่ได้ยินเพราะเราปิดวิทยุอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดก่อนนะครับ เราจะต้องเปิดเครื่องของเรา นะครับ เรานั้นเราต้องตั้งใจพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าแท้จริงพระเจ้าทรงพูดกับเราอยู่ตลอดเวลา นะมีคลื่นตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราไม่ได้จูนให้ตรงเป้าเท่านั้นเองนะครับการที่เราเปิดเครื่องใหม่ครับเปิดเครื่องคือเปิดความสัมพันธ์เปิดความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับเคลียร์เครื่องคือเคลียร์ความบาปออกไป นะครับสารภาพความบาปเราไม่สามารถจะฟังเสียงพระเจ้านะครับเราไม่สามารถจะฟังคลื่นนี้ชัดไปพร้อมกับเปิดวิทยุสองเครื่องได้ นะเวลาคุยโทรศัพท์ก็ต้องคุยกับคนละสายใช่ไหมครับคนละครั้งทีละคนไม่สามารถจะคุยพร้อมกันสองหูได้ บางคนอาจจะพอทำได้สลับไปสลับกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดความสัมพันธ์นะครับตั้งใจพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับเพื่อเกิดความคุ้นเคย เรียนรู้ในการอธิษฐานฝึกในการฟังเสียงพระเจ้านะครับการมาคริสตจักรนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยเราจริงๆเพราะการมาคริสตจักรเป็นเวลาที่เราสามารถจะใช้เวลาเปิดเครื่องเต็มๆเลย นะการมาคริสตจักรจะเป็นการเปิดเครื่องสุดขีดนะครับท่านสามารถฟังเสียงพระเจ้าผ่านการนมัสการฟังเสียงพระเจ้าผ่านการเทศนาฟังเสียงพระเจ้าผ่านคำพยานชีวิตบางเรื่องก็จะมาปิ้งในหัวเราว่าเราจะต้องเปลี่ยนเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นต้นนั่นคือประการที่หนึ่งเหตุผลที่เราไม่ได้เสียงพระเจ้าเพราะเราปิดเครื่องเองเราจะเปิดเครื่องไหมครับ ประการที่สองคือเราไม่ฟังนะครับเรียกว่า you not listening นะคุณไม่ฟังนั่นเองนะครับบางครั้งเราไม่ฟังเสียงพระเจ้า บางครั้งเราไม่คิดจะฟัง บางครั้งเราไม่รู้ว่าต้องฟัง และบางครั้งเราไม่ยอมฟัง นะวนไปวนมาก็คือเราไม่ฟังนั่นเอง นะครับ เราไม่ฟังเสียงพระเจ้าเราไม่คิดจะฟัง เราเดาไปก่อนว่าฟังเสียงพระเจ้าก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ นะเราคิดว่าเราฉลาดกว่าเราวางแผนเราเรียบร้อยแล้ว ยังไงชีวิตเราจะต้องเป็นแบบนี้นะครับยังไงคนนี้ต้องเสร็จเราแน่อะไรที่เป็นต้นเราไม่ฟังเสียงพระเจ้านั่นเองนะครับไม่คิดจะฟังไม่รู้ว่าต้องฟังหรือไม่ยอมฟังถ้าเราตั้งใจฟังตั้งใจเปิดคลื่นของพระเจ้านั้นแรงระดับ 5G เลยไหมครับ คลื่นเราจะฟังได้อย่างชัดเจนมากเราสามารถจะฟังเสียงพระเจ้าได้อย่างชัดที่สุดในบรรดาเสียงทั้งหมดของโลกนี้เมื่อถึงวันหนึ่งเราจะรู้ว่าเสียงพระเจ้านั้นดังชัดที่สุดและพระเจ้าสามารถพูดกับเราได้พระเจ้าพูดกับผมถึงขั้นว่าบอกซ้ายบอกขวาในบางเวลา นะครับมีตอนหนึ่งพระเจ้าพูดว่าให้ขับรถไปตรงนี้นะครับแล้วก็ขับไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ขนาดนั้นเลยเหรอพระเจ้าเราก็ไม่รู้ใช่ก่อนนะเสียงแต่คุ้นๆน่าจะใช่ เหมือนพี่น้องคุยกับใครบ่อยๆเนี่ยพี่น้องจะเริ่มคุ้นเคยว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เป็นเพื่อนเราแม้เขาไม่ต้องแนะนำตัวก็ตามโทรมาปุ๊บเราก็รู้แล้ว ปุ๊เหรอ ป๊อปเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับหรือมีโทรแล้วฮัลโหลที่รักเหรออะไรเงี้ยเราก็สุภาพนิดนึงฮัลโหลครับผมครับอะไรที่เป็นต้นนะเราก็สามารถจะพูดสื่อสารได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราคุ้นเคยเสียงพระเจ้าแล้วเราฟังเราจะเริ่มได้ยินเสียงพระเจ้ามากขึ้นเห็นไหมครับ พระเจ้าสามารถพูดกับเราได้และพระเจ้าอยากจะพูดกับเราจริงๆและพระเจ้าพูดกับเราตลอดเวลาขอให้เปิดเครื่องรับและขอตั้งใจฟังพระเจ้าจะพูดกับท่านแน่นอนในเรื่องที่ท่านเป็นปัญหาและเป็นความทุกข์และอยากจะรู้อยู่ประการที่3ก็คือคุณเปิดช่องรับผิดนะครับเปิดช่องรับผิดนึกว่าเป็นเสียงพระเจ้าอ้าวไม่ใช่หรอกเลยนะครับ บางครั้งเราเปิดช่องรับผิดนะครับเราฟังเสียงพระเจ้านะครับ ผ่านทางรายการโทรทัศน์ นะเราฟังเสียงพระเจ้านะครับผ่านทางคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า นะเราอยากเรียนฟิสิกส์ได้อย่างดีเราไปให้อาจารย์คณิตศาสตร์ติวเป็นไปได้ไงใช่ไหมครับอยากเรียนฟิสิกส์ก็ต้องให้ครูฟิสิกส์สอนอยากเอนทรานซ์ติดก็ต้องให้คนติดเอนทรานซ์มาสอนเรา ใช่ไหมครับเกิดเราชวนน้องๆแม่ริมป้าเธอเราไปติวกันเถอะ <laughs> นะครับไปติวกันเถอะนะครับติวใครมีพี่คนหนึ่งเนี่ยเก่งมากเลย เขาจะติวชีวะให้เรา โหดีเหรอแล้วเขาเป็นไงอ๋อเขาพี่เขาอยู่ยุวราชแต่เขาเอ็นไม่ติดนะแต่เขาเก่งมากเลย แต่เขาจะติวชีวะเราบอกคนเดียวเถอะ นะไปเถอะแล้วตัวเองยังไม่รอดเลยเราจึงไม่ฟังเสียงคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าไหมครับ เรามาหาพระเจ้าเราก็ต้องฟังเสียงคนที่เดินกับพระเยซูคริสต์เราจึงไม่ฟังเสียงคนที่พ่ายแพ้ในชีวิต เราจึงไม่ฟังเสียงคนที่อ่อนแอ อ่อนปวกเปียกนะครับทำธุรกิจสำเร็จก็ต้องขอคำแนะนำคนที่สำเร็จในธุรกิจ นะครับคนนี้เพิ่งเจ๊งมานะครับติดหนี้อยู่เยอะแยะไปฟังคำแนะนำเขาก็เหมือนเขาสิครับ ใช่ไหมฮะเราจะเป็นคนนักขายที่หนึ่งก็ต้องฟังจากคนที่เป็นนักขายเบอร์หนึ่งของบริษัทของเขา